อ่าชมดอกพุตานยามบ่ายค่ะ ชมพูนะคะ หวานแหววเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ อืม ตอนกลางวันก็จะสว่างมากๆเลยค่ะ นี่มีแสงสาดส่องลงมาด้วยนะคะ โอ้ สวยค่ะ อืม นี่ค่ะเพื่อนๆดูชัดๆนะคะ โอ้ นี่ก็เป็นช่วง บ่ายๆแล้วนะคะ เนี่ยแดดอู้แดดส่องค่ะ เนี่ยแสงแดดนะคะ ดอกไม้มีแสงนะคะ นี่สวยค่ะ อ่ะเดี๋ยวมาไปชมพุทธรักษานะคะ สีแดงแป๊ดเลยค่ะ อันนี้พุทธาลนะคะเพื่อนๆชมพูค่ะ อืม ต้นคริสต์มาสก็สวยนะคะ ใบสีแดงดีค่ะ ต้นเศรษฐียังไม่ออกดอกนะคะ แต่เขียวสวยเลยค่ะ ดอกบุษบาริมทางนะคะ เขามาขึ้นเองค่ะ นี่ โอ้ยธรรมชาตินะคะ ลมเย็นๆค่ะเพื่อนๆ อืม สวัสดีวันเสาร์ตอนบ่ายๆนะคะ อืม ว่านงาช้างค่ะ ดอกว่านงาช้างนะคะ ยังสวยอยู่ค่ะ แต่น่าจะบานเต็มที่แล้วค่ะ อืม พุตานนะคะ ยอดอ่อน ใบอ่อนค่ะ มีมะนาวนะคะเพื่อนๆ มะนาวแตกยอดอ่อนค่ะ สวยมากค่ะ ใบเขาดูนะคะ โอ้ นี่ โอ้ สวยค่ะ สวยไหมคะ คะน้าค่ะ เริ่มโตแล้วนะคะ ใบน่ากินนะคะเนี่ย น่ากินไหมคะเพื่อนๆ อืม สวยค่ะ ปลอดสารพิษนะคะ นี่พุทธรักษาค่ะ แดงแป๊ดเลยค่ะ อืม นี่บรรยากาศร่มรื่นมากค่ะ อันนี้ดอกพิกุลนะคะเพื่อนๆ น่ารักค่ะ ดกด้วยนะคะ นี่ค่ะ ดกนะคะ ร่วงพื้นเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยทางเนี้ยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ดอกจิ๋วๆค่ะ แต่สวยค่ะ นี่เลยค่ะ อืม